ศาลสหรัฐนะครับมีคำสั่งให้บริษัทเทสลา รถไฟฟ้ารถ EV นี่นะครับ
ค่ะ
จ่ายเงินชดเชยมากกว่า 240 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับเหยื่อคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช้คำว่าเหยื่อนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุร้ายแรงเมื่อปี 2019 ผ่านมา 6 ปีแล้วจาก Autopilot ระบบของเทสลาเขากำลังขับรถอยู่นะฮะแล้วเขาใช้ระบบ Autopilot
ค่ะ
ปรากฏว่าโทรศัพท์หล่น เขาก็เลยก้มลงไปหยิบโทรศัพท์
ค่ะ
นะฮะปรากฏว่ารถเทสลาเขาวิ่งเข้าไปชนรถ SUV ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงระบบ Autopilot ต้องไม่เป็นแบบนั้น
อ่า
นะครับซึ่งทนายความของเทสลาบอกว่าไม่มีรถยนต์คันใดสามารถป้องกันการชนได้เพราะคนขับประมาทและก้าวร้าว
ทางทนายความของผู้เสียหายเขาก็บอกว่ากรณีนี้เนี่ยคือเหมือนเทสลาแบบ โฆษณาเกินจริง
ใช่ในที่สุดก็คือทางคณะลูกขุนของรัฐบาลกลางในไมอามี่ก็ตัดสินว่าเทคโนโลยีของบริษัทล้มเหลวและไม่ใช่ความผิดทั้งหมดนี้จะต้องตกอยู่กับความประมาทของผู้ขับขี่
Green Morning Show.